สวัสดีจ้า ยายจอยเคสวีเดนจ้า มาเบิ่งหมักหยุดตอนยายจอยจ้ามื้อนี้ยายจอยไหว้พระจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งได้จ้าเด้อ ผักยายจอยจ้าผักสะระแหน่ สะระแหน่ใบแมงลัก อันนี้ก็ต้นมะลิมะลิมะลิลา เด้อมื้อนี้ยายจอยไหว้พระจ้า มื้อนี้ไหว้พระ หญ้ากันยาวยาวแม่จ้าเบิ่งอากาศเบิ่งอากาศเด้อ อากาศเย็น พี่น้อง อากาศเย็นเย็นเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิพาเบิ่งนี่ ยายจอยไหว้พระจ้านี่ นี่จ้าไหว้พระจ้า เดี๋ยวยายจอยสิพาไปเบิ่ง ข้างนอกกันเนาะจ้าเนาะไป เฮาย่างไปเบิ่งข้างนอกกันนะ นี่หยังเปลี่ยนแปลงบ่ โอ้ยกวางกินผักยายจอยหมดแล้วเบิ่งดูพี่น้องกิน กินอันใบโหระพายายจอยหมดแล้วกวาง ตานายเนาะ กวางก็ได้ กินฮอดใบโหระพา เด้อ เบิ่ง เบิ่งท้องฟ้าแม่พี่น้อง เบิ่งเมฆ เบิ่งเมฆ อากาศเย็นเด้อนี่พี่น้องนี่ อากาศเย็น สิมาเบิ่งหมักอัน นี่มันหล่นลงหลายปานใดแล้วยายจ่อยสิพามาเบิ่ง โอ้ยแมงก็วืนวันวืนวันอยู่สวนเส เข้าจมูกหมดแล้ว เบิ่งหมากแอปเปิลต้นนี้พี่น้อง เหลือบ่หลายมันร่วง พุ่น เต็มไตล่าง เต็มไตล่างเลย อยากได้จักหน่วยสิได้กินบ่นอ ยายจ่อย ยายจ่อยสิเอาหมากแอปเปิลหน่วยนี้กัน สิได้กินบ่ เฮ้ยเหี่ยแล้ว หน่วยหนึ่ง นี่หมากแอปเปิลนี่ยายจ่อยสิเอาไป ฝานเบิ่งมันสิแซ่บบ่ มันสิแซ่บบ่ ป๊าดพู้นน่ะ หน่วยนี้คือสิบ่เป็นตาเอาดอกมันคือสิเน่า เบิ่งหน่วยนี้เบิ่งกันน่ะ มันสิเป็นตากินบ่น้อพี่น้อง หน่วยนี้โอ้หน่วยนี้ <laughs> หล่นแล้วเบิ่งดู แต่ก็กินได้อยู่กินส้มเดี๋ยวยายจอยสิเอาไป นั่นเบิ่ง เบิ่งดูพี่น้องหน่วย หมักแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแดง พุ่น บ่เห็นห้างหมักอีก นกสะกอตานแล้วนกกางเขนบ่เห็นห้างแล้วไปอยู่ทางไหนน้อ มีแต่ใบต้นนี้มีแต่ใบหมักแอปเปิ้ล ต้นพุ่นบ่มีใบ มีแต่หน่วย พุ่นบนทะเลพุ่นไกลๆพุ่นพี่น้องทะเล เย็นหนาว ลมก็พัดแรง ลมพัดแห้งแห้งหอมดอกสะแบง อยู่กลางทุ่งนา เบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งอีก เบิ่งต้นไม้ต้นนั้นก็กาฝาก มันเป็นมะเร็งแม่จ้านั่นแม่ ต้นไม้เป็นมะเร็ง โอ้ยต้นอยู่ต้นยายจ่อยคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อยายจ่อย โอ้ย ให้ได้เห็นเด้อค่ะ พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ให้เห็นแจ้งแจ้งเด้อ บ่ต้องปิดบัง นกยายจ่อยกับปีกหักหมดแล้วเบิ่งดูนก <laughs> นกกระย่างปีกหักปีกหักหมดแล้ว ให้เห็นคักๆเด้อแม่เอ้ย เด้อได้ตัวใด เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาจ้า เบิ่งเอาเด้อ ภาวนาเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาภาวนาเอา ยายจอยก็ บ่มีหยังฝากพี่น้อง กลางเดือนแล้วยายจอยก็บ่มีหยังฝากจ้ามีหม่องนี้ละ หม่องที่ได้ฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องอยู่เมืองไทย เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ใบ หลายหลายปาดเมฆก็ได้เนาะ หนาวเด้นี่พี่น้องนี่ลม เสียงลมวืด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  หนาว ยามมื้อแลงมาก็หนาวจ้า ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างเรือนน้อยยายจอย หนาวแท้ๆหนาว แท้ๆ นั่งอยู่ใต้ร่มก็ ถึก ควัน สองโตบ่ จักโตก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งใกล้ก็บ่ได้พี่น้อง สำลักควัน <laughs> สำลักควันสำลักควัน สำลักควันสำลักควัน เพิ่นสิให้จักโตบ่ เพิ่นสิให้สองหรือให้สามเนาะ เบิ่งลมแรงมาก ลมพัดแรง อันนั้นไหว้พระ นั่นนี่ไหว้ นำโชค ไหว้เอาโชค ลมพัดแรงหนาวแม่พี่น้อง ยายจอยหนาวแล้ว เป็นจั่งใดน้อพ่อเอ้ย มันก็สิได้สอง อีกท่าอีกก่อน ลมแรง อืม เบิ่งฟ้าไปซะก่อนพี่น้อง เบิ่งฟ้าท่าซะก่อน เด้อ ท่าซะก่อนเด้อ อ้าว ท่าซะก่อน ท่าซะก่อน เพิ่นสิมีอีกบ่ มีอีกบ่ มันหมดแล้ว เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเอาเด้อจ้า เพิ่นสิมีอีกบ่นั่น มีอีกตัวหนึ่งอยู่ดอก อืม เบิ่งเอาเองเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเอาเองเด้อจ้า เบิ่งเอาเอง สามหลัก สามหลักเด้อจ้าเด้อ แม่นบ่นอ แม่นบ่นอนั่น คือเป็นสีนั่น แม่นบ่นอนั่น คือเป็นสีนั่นพี่น้อง เบิ่งเอาเองเด้อนั่นเด้อ ยายจอยบ่ฮู้เด้อนั่นเด้อ เบิ่งเอาเอง ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า โชคดีมีชัยเด้อจ้าเด้อ โชคดีสุคนสุคนเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเอาเองจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า